คุณเคยคิดไหม ตอนเกษียณอยากมีเงินเท่าไหร่ แล้วถ้าเวลาผ่านไปเรื่อย ๆ โดยไม่วางแผน มันจะพอไหม หลายคนคิดว่ามีพอใช้ แต่พอถึงเวลากลับไม่พอ ลงทุนเองก็ขาดทุนบ่อย ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แต่มีวิธีหนึ่งที่ง่ายและปลอดภัยกว่า เรียกว่า ลงทุนแบบขั้นบันได เริ่มต้นแค่เดือนละ 4,000 บาท ตั้งแต่อายุ 20 ปี อายุ 30 ก็ขยับเป็น 8,000 บาทต่อเดือน ตามรายได้ที่เพิ่ม 40 ปี ลงทุนต่อเนื่อง 16,000 บาท เงินเริ่มโตชัดเจน 50 ปี ก็ยังลงทุนเพิ่มตามกำลัง 32,000 บาทต่อเดือน เงินโตขึ้นเรื่อยๆ พอถึงอายุ 60 ปี คุณอาจมีเงินเกษียณถึง 15 ล้าน เคล็ดลับคือ จัดพอร์ตให้ดี กระจายความเสี่ยงได้เฉลี่ย 5%ต่อปีก็พอ ถ้ายังไม่รู้จะเริ่มยังไง ให้เราช่วยวางแผนให้คุณได้เลยครับ